ให้เดินมากดสักห้าวิสิบวิก่อน
กราบนมัสการพระอาจารย์ หนูนางสาวสายธาร พระพิมพ์มาจากโรงเรียนแปลงยาวพิทยาคม
หนูนางสาวพีรญา ศรีสวัสดิ์ มาจากโรงเรียนแปลงยาวพิทยาคม
หนูได้รับงานจากคุณครูให้มาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ เรื่องอริยสัจสี่
เอาไปถามถามมาก่อน โอเค มาคุยเรื่องอริยสัจสี่ใช่ไหม เราเป็นพุทธมามกะใช่ไหม พอเข้าถึงวัดเราทำยังไงก่อน
ค่ะ อาราธนา
อาราธนาศีลรับศีลห้าก่อนแล้วก็คุยธรรมะกัน ได้ไหม
ได้
ครูสอนหรือเปล่าตอนโรงเรียน ได้เนาะ
ค่ะ
เอาเอานำเลยนะพร้อมกันนะพร้อมกัน
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
เออก็ตั้งจิตตั้งใจรับศีลห้าก่อนเนาะตั้งจิตตั้งใจให้ดี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นธรรมะไหม เป็นไม้ตกไปเดียวเนี่ยตกตุ๊บเนี่ยเป็นธรรมะไหม นี่ ใบไม้อยู่ในพวกตกปุ๊บ มันเป็นธรรมะไหมตรงนี้ เราคิดว่าเป็นธรรมะเป็นเพราะเป็นอะไรเราคิดว่าเป็นอะไรเราไม่ต้องเราจากความคิดของเรานะเราจากความเราคิดไม่คิดแล้วพูดมาเลยว่าเป็นธรรมะไหม เราตอบว่าเป็นใช่ไหม มันมันบอกอะไรเรามั่งถ้าเป็นธรรมะ
เกี่ยวกับช่วงเวลาอย่าปล่อยให้ผ่านไป
อ่านี่ก็เกือบถูก ก็ถูกมั่งแต่ถูกส่วนน้อยเอาเราตอบดิ มันก็มองปุ๊บมองต้นไม้หล่นปุ๊บ ชีวิตเราเนี่ยอาจเหมือนต้นไม้ตัวนี้แหละมีการเกิดขึ้น มีการ ผันแปรมีการดับไปก็เหมือนใบไม้หล่นใบหนึ่งแหละใบไม้มันก็เกิดขึ้นใช่ไหมพอมันหล่นปุ๊บมันก็ดับมันก็ตายมันกลายเป็นปุ๋ย ชีวิตเราก็เหมือนกันแหละ กลายเป็นปุ๋ย เอาทีนี้ตอบอีกข้อหนึ่ง เมื่อกี้ทำการบ้านไม่เสร็จแล้ว มีทุกข์อีกข้อหนึ่งให้ให้ตอบอย่างละสองข้อไง เอาคิด อะไรคิดคิดต้องมีสติอะไรพวกอะไรต้องมีสติคิดว่าเออเราเคยทุกข์อะไรเนาะเออแม่ตี แม่ตีทุกข์ไหม เคยโดนตีไหม
เคย
เออแหละทุกข์เพราะอะไร ในใจเราตอนนั้นที่โดนแม่ตีปุ๊บ เราคิดยังไงคิดว่าเราโกรธหรือเราแค้นเราเราอะไรไหม
เพราะ โกรธ
นี่แหละทำให้เราไม่สบายกาย และก็ไม่สบายใจ โกรธเพราะอะไร โกรธเพราะแม่ตี และแม่ตีเพราะอะไร
เพราะเราหนีเที่ยว
นั่นแหละทำไงทุกดับ เราก็ต้องไม่หนีเที่ยวเราก็ต้องบอกพ่อแม่ก่อนแม่หนูไปเที่ยวนะ นี่แหละ ก็ใช้ชีวิตเราทุกวันนี้มันธรรมชาติธรรมะทั้งนั้นเลยเดินไปปุ๊บก็ธรรมะแหละ อ้าวตอบแล้วข้อสองนะ อีกข้อหนึ่ง นี่เพิ่งตอบไปข้อเดียวเมื่อกี้ อ้าวคิด ไม่ต้องรีบร้อนเพราะธรรมะคือธรรมชาติมันจะออกมาเองในสมองเราแล้วคิด อะไรที่เราเคยทุกข์มั่ง
ทุกข์เพราะว่าทำงานที่แม่ให้ที่แม่สั่งไว้ไม่เสร็จ
นี่แหละทุกข์ไหมอ้าวตัว อืม
เอาข้อเมื่อกี้นี้ใช่
อืมพอเมื่อกี้นี้ซ้ำไปนิดหนึ่ง แล้วค่อยไปตัดต่อใหม่
สัมมาวาจา
สัมมาวาจา
คือเจรจาชอบ
เจรจาชอบ เจรจาชอบคือยังไง เหมือนเราเนี่ยเราจะไปสมัครงานใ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 นร้านคนเนี้ยเราจะไปพูดยังไงเขาถึงให้งานเราทำ เมื่อเราจะพูดเรื่องคดีกับคนเนี้ยทำยังไงก็ให้เราเราได้ เมื่อเราจะไปขอ อะไรเขาแล้วแต่เราเจรจาไงเขาถึงจะให้เราได้ เจรจาชอบพูดในสิ่งที่มันเราจะสมัครงานไหมเราก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีๆเจรจา ไม่ใช่ว่าคุยกันนะเจรจาคือไปเจรจาเรื่องการเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราไปสมัครงานต้องถืออะไรบ้างบัตรประชาชนอะไรดีไปหวัดดีเขาก่อนไหม เออหวัดดีเขาก่อนแล้วก็พูดฟันไหม หวัดดีค่ะ หนูมาสมัครงานค่ะอะไรยังไงใช่ไหม ในเจรจาชอบ แล้วก็ไม่ ว่าร้ายใครไม่นินทาใครไม่อิจฉาใครก็ไม่พูดในสิ่งที่ดี อ่ะต่อไป
สัมมากัมมันตะ
อะไรสมัคร
การทำงานชอบ
งานชอบอะไรมั่งให้ตอบมาอย่างละคนละสองข้อ งานที่เราที่ชอบที่ไม่ผิดกฎหมายอะไรมั่ง การงานชอบ
เป็นครู
เป็นครู ไง
อ่าค้าขาย
ค้าขายค้าขายมีมีไม่ชอบเหมือนกันนะค้าขายมีนะ ขายที่พระเจ้าห้ามขายกี่อย่างสามสี่อย่างหนึ่งอาวุธ สองเครื่องมึนเมา สามยาฆ่าแมลงนี่ก็ไม่ชอบนะถ้าขายนี่ก็ผิด ถ้าค้าขายพวกอะไร ที่มันผิดก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ผิด ที่ไม่ทำให้เกิดเดือดร้อน ต่อเราต่อเพื่อนฝูงเราแล้วก็ต่อประเทศชาตินั่นแหละ อ่ะข้อต่อไป
สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ
เลี้ยงชีพชอบเลี้ยงชีพยังไง ชอบเลี้ยงชีพโดยการไม่เป็นลักของเขามาเลี้ยงชีพเราโดยการไปปล้นเขามาเลี้ยงชีพเรา เลี้ยงชีพชอบไม่ใช่ว่าเราไปปล้นเขาแล้วมาเลี้ยงชีพในครอบครัวเราเนี่ยเลี้ยงชีพไม่ชอบนะอย่างนั้นนะคือการไปเบียดเบียนเขาแล้วมาใช้ให้เราสบายไม่ใช่ นะต่อไปทีนี้
สัมมาวายามะเพียรชอบ
ความเพียรคืออะไรความเพียร เคยทำความเพียรไหม
ขยันมาก
ไม่รู้
สัมมาสติระลึกชอบ
ข้อที่เท่าไหร่ข้อที่เจ็ดใช่ไหม
ข้อที่เจ็ด
ระลึกชอบระลึกอะไรที่ระลึกชอบ ระลึก คำว่าระลึกเราจำได้ไหมระลึกไม่ต้องไปคิดในหนังสือคิดว่าระลึก ระลึก ระลึกอะไร ระลึกในสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ผ่านมาเราระลึกถึงปุ๊บเราก็เกิดความสบายใจ ระลึกชอบแล้วก็ต้องไม่ต้องคิดว่าระลึกสิ่งที่ไม่ดีปุ๊บเราจะโกรธเขา ก็คล้ายๆกันอยู่ในนั้นข้อเดียวกันเอาข้อสุดท้ายเลยทีนี้
สัมมาสมาธิ
สัมมาสมาธิ
ตั้งใจไว้ชอบ
ตั้งใจชอบ เราตั้งใจอะไรชอบ ตั้งใจที่จะ ทำความดี ช่วยพ่อแม่ทำงาน ช่วยครูทำงานแล้วก็ช่วยสังคมแล้วก็ประเทศชาตินี่แหละตั้งใจชอบ ก็มีแค่นี้แหละ นี่เป็นหนทางดับทุกข์ของพระองค์ที่เราบอกไว้ คืออริยสัจสี่ ทางไปนิพพาน ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เพราะคนเราเกิดมาในโลกนี้เราเกิดมาก็ต้องตายกันทุกคน เราก็ต้องตายใช่ไหมเราคิดว่าเราไม่ตายไหม บอกตายไม่เหลือหรอแม้แต่คุณหมอก็ยังตายบางตายหมดเกิดอะไรตายเท่านั้น กลัวตายไหม
กลัว
แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกห้ามกลัวตายให้กลัวที่จะเกิดมาใหม่ นี่แหละเป็นทางที่เราจะไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ถ้าเราทำตามสี่ข้อนี้อริยสัจสี่นี้ เราจะมีการเกิดไม่มีการแก่ไม่มีการตายถ้าเราทำได้นะสุดท้ายนี้ก็พระอาจารย์ขอให้โยมนั้นมีความสุขความเจริญนะคิดถึงประการใดก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนา เราตั้งใจเรียนเป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของครูบาอาจารย์เป็นคนดีของประเทศชาติ แล้วก็เป็นดีของสังคมนะเอาเจริญพร
หนูขอกราบลาพระอาจารย์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
เอาสาธุตั้งใจกันเนาะตั้งใจเรียนตั้งใจ ทำงานจบมาก็ตั้งใจทำงานเพื่อให้เงินพ่อแม่คืนพ่อแม่ให้เงินเราเรียนเยอะแล้ว เงินแรกให้ใคร เก็บไปเองหรือให้ใครทำงานเดือนแรก
ให้พ่อกับแม่
ให้พ่อกับแม่นี่ล่ะ
ให้แม่
ให้แม่ไม่ไม่พ่อ
พ่ออยู่ไหนไม่รู้
อ่าเอาโชคดีเนาะอ่ะเจริญพรเจริญพร